คุณผู้ชมถ้าพูดถึงธุรกิจสีเทาในประเทศไทยเนี่ยมันมีหลากหลายธุรกิจสีเทาเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์นะฮะหรือว่าจะเป็นยาเสพติดหรือแม้กระทั่งการหลอกลวงนะครับอย่างผู้บริโภคออนไลน์ต่างๆนู่นนี่นั่นล่าสุดเองนะฮะคดีนี้โยงไปถึงธุรกิจสีเทาชาวทุนจีนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันมีอาบ อบนวดที่หนึ่งที่ตำรวจเนี่ยไปสืบทราบมาว่ามีหญิงขายบริการเนี่ยที่เป็นทั้งคนไทยแล้วก็มีคนจีนอยู่ด้วย
ครับ
ล่าสุดเองพบชาวเวียดนามอยู่ด้วยนะฮะเรื่องนี้เองนะครับทางผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลก็นำทีมเลยครับไปบุกทลายร้านดังย่านห้วยขวางตรงบริเวณนี้คือขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะว่ามีอาบ อบนวดแต่ว่ามันจะมีการที่มันผิดเนี่ยก็คือว่ามันมีบริการเสริมต่างๆนู่นนี่นั่นื
อ ม
มันก็เลยมีความผิดถ้ามีอาบ อบนวดเฉยๆแค่เหมือนแบบนวดแผนไทยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีบริการทางเพศก็ยังคงเปิดได้อยู่นะเอาจริงๆ
ไปถึงเรื่องของขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติด้วยหรือเปล่าอาจจะต้องเฝ้าระวังฮะ
ถูกต้องนั่นนะสิ พอทีนี้ปุ๊บในการทลายเครือข่ายครั้งนี้นะครับไปเจอผู้ต้องหา 43 รายนะครับที่เป็นสาวๆที่เรียกว่าสาวนางงามตู้กระจก
ครับ
ก็คืออยู่หน้าตู้กระจกเลยครับมีทั้งคนไทยคนจีนอย่างที่บอกแล้วก็มีชาวเวียดนามด้วยนะฮะโยงไปถึงทุนจีนสีเทานะครับนำตัวทั้งหมดไปดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ไปบุกทลายนะฮะโอ้โหร้านดังด้วยนะครับร้านนี้ชื่อว่า The Office นะครับไม่แน่ใจว่าใครที่ฟังข่าวของเราหรือว่าดูข่าวของเราในตอนนี้เคยไปเที่ยวมาบ้างหรือเปล่ายังไงตอนนี้นะครับสั่งการโดยพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็นี่แหละคุณผู้ชมครับสั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลนะครับหรือว่าผู้การจ๋อนะฮะท่านเองก็ลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะครับประสานกับทางผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลมักกะสันเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจ PCT 5 นายนะครับแล้วก็รวมไปถึงขออภัยฮะตำรวจ PCT 5 แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.มักกะสันนะครับเข้าไปตรวจค้นร้าน The Office อย่างที่เห็นนี่แหละอยู่บริเวณเขตห้วยขวางนะครับกรุงเทพมหานครก็มีคนที่เข้ามาเที่ยวใช้บริการนะครับทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติด้วยแต่ว่านางงามที่เห็นเรียงเรียงกันแบบนี้นางงามตู้กระจกแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่มีกระจกแล้วนะฮะเพราะว่าไม่ต้อง social distancing แล้วก็คือเอากระจกออกได้เลยเป็นโซฟาแบบนี้คุณผู้ชมครับผู้ต้องหาทั้งหมด
อ๋อ
43 รายก็คือแบ่งออกเป็นข้อหามั่วสุมในสถานการค้าประเวณีเพื่อประโยชน์ในการค้าประเวณีของตนเองหรือผู้อื่นนะครับสัญชาติที่ผมแบ่งไปอย่างที่บอกมี 3 สัญชาติด้วยกันรวมทั้งหมด 37 คนในจำนวนนี้คุณผู้ชมครับมีคนไทยเนี่ย9รายแล้วก็มีคนจีนอีก 16 รายสุดท้ายคือชาวเวียดนามนะครับ12 รายทั้งหมด 37 คนนะฮะจะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือชักพาไปซึ่งบุคคลใดให้เพื่อบุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณี คือประมาณว่าก็นั่งอยู่บนโซฟาอย่างนี้แหละ ถ้าใครมาซื้อก็เหมือนเป็นการชักจูงหรือว่าล่อไปทำการค้าประเวณีด้วย ข้อหานี้ถูกบังคับใช้แน่นอน แม้ว่าบุคคลนั้นนะครับจะยินยอมก็ตาม และไม่ว่าการกระทำต่างๆนะครับ อันประกอบเป็นความผิดนั้นจะได้กระทำภายในหรือว่านอกราชอาณาจักร นั่นหมายความว่ายังไงฮะ จะเป็นคนต่างชาติก็ดี หรือจะเป็นคนไทยก็ดี ถ้ามีการค้าประเวณีในประเทศไทยผิดแน่นอนแล้วก็รวมไปถึงข้อหานะครับเป็นเจ้าของกิจการการค้าประเวณี ผู้ดูแลหรือผู้จัดการกิจการการค้าประเวณี หรือเป็นผู้ควบคุมนะครับผู้กระทำการค้าประเวณี ในสถานการค้าประเวณีก็มี 6 รายด้วยกันนะฮะนั่นก็มีคนไทยนะครับ5 ราย และอย่างที่บอกมีชาวจีนอีก1ราย เราก็เลยมีความบอกว่า เรียกว่าอะไรนะตั้งข้อสงสัยไว้ก่อน
ครับ
ว่าครั้งนี้เอ๊ะมันจะโยงไปถึงทุนจีนสีเทาหรือเปล่า เพราะว่าสาวค้าประเวณีเองนะครับ ก็คือมีคนจีนเข้าร่วมอยู่ด้วย ซึ่งเหตุการณ์ที่มีการจับกุมไปก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมครับ 22:30 น.ก็สืบเนื่องจากทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนั่นแหละ สั่งให้สืบนครบาลร่วมกับสน.มักกะสันนะฮะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนมีคนแจ้งมามีเบาะแสบอกเจอหญิงชาวจีนชาวเวียดนามเนี่ยมาปะปนในสถานบริการอาบ อบนวดก็เลยวางแผนนะครับในการสืบสวนแล้วก็จับกลุ่มร้าน The Office นี่แหละตามที่เห็นสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ถึง 43 คนด้วยกันครับ
ครับแม้ว่าจะมีการเบลอหน้านี่นะครับโดยเฉพาะสาวๆนะครับที่นั่งอยู่นะครับคือแม้ว่าจะไม่มีกระจกกั้นนี่นะครับแต่ก็ลักษณะก็คือนั่งอยู่บน stage นะครับที่ยกขึ้นมา1ระดับคล้ายๆกับเวที
<laughs> ครับ
นี่นะครับแล้วก็มีโซฟาสีแดงๆก็เชื่อว่าน่าจะหน้าตาสะสวยกันแล้วก็ผิวพรรณก็คงจะดีอยู่แล้วโดยเฉพาะคนจีนกับคนเวียดนามนะครับก็ผิวขาวนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะขาวเนียนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่เขาแซวกันก็คือคนที่เข้าไปใช้บริการสุภาพบุรุษฝ่ายชายนี่นะครับก็บางทีเนี่ยเลี้ยวเข้าไปปุ๊บใช่ไหมฮะก็อาจจะไปอาบน้ำใช่ไหมฮะอาบน้ำชำระร่างกายทำความสะอาดนะครับแล้วก็เลือกหญิงสาวที่ตัวเองชื่นชอบเหมือนจิ้มมาเลย
อ่า ครับ ใช
จิ้ม่ปุ๊บนี่นะครับก็อาจจะเขาเรียกว่ามีบริการเสริมทุกคนทราบกันเป็นอย่างดี
อันนี้คือเคยไป
ฟังมาโดยเฉพาะมุกตลกที่เขามักจะมีการแซวกันใช่ไหมฮะก็จะประมาณนี้แล้วก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะพ่อบ้านที่เขาเรียกว่ามีครอบครัว
อ๋อฟัง <laughs> ถูกต้องคุณ
มีภรรยารออยู่บ้านอยู่แล้วเพราะว่ามาอาบน้ำปุ๊บ กลิ่นมันเปลี่ยนกลับไปบ้านก็อาจจะเป็นเรื่องได้
โอ้โหคุณนี่ก็รู้ลึกเหมือนกันนะฮะในการฟังมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อบ้านใจกล้าก็ต้องใจกล้าจริงๆ
จริงๆคุณปกติเดี๋ยวนี้เขายังมีหมายเลขแปะอยู่ที่หน้าอกไหมฮะถ้าเป็นสมัยก่อนที่เราเห็นกันตาม หน้าสื่อต่างๆเนี่ยก็จะมีหมายเลขแปะอยู่อย่างที่บอกนางงามตู้กระจกเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไม่มีตู้กระจกแล้วคือมีการให้เลือกกันแบบนี้เลยแล้วก็อาจจะเลือกเสร็จแล้วก็ไปอาบแล้วก็ไปอบแล้วก็ไปนวดกันนั่นแหละคุณผู้ชมครับแล้วก็นวดเนี่ยมันก็จะมี การที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการเอ็นเพิ่มเติม 1 2 3 4 5 ตามลำดับไปแล้วก็ในการใช้จ่ายไปนะฮะบางคนอาจจะแค่อาบอบนวดอย่างเดียว แต่ว่ามันก็เข้าข่ายหมดแหละนะถ้าเอาจริงๆนะฮะในการค้าประเวณีประเทศไทยนะครับ sex worker ก็ถือว่ายังคงไม่ถูกกฎหมายนะครับก็ต้องว่าไปตามความผิดนะฮะนี่ก็คือโดนไปหลายกระทงเหมือนกัน 43 รายนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ